ชายคนหนึ่ง เต้ยยิ้มชอบหน่อยดิวะ
เล็ด มั่งนู้น
เออยืมจอบหน่อยเดี๋ยวเราก็ทำให้อ่ะแฟนเขายังไม่ได้ทำเลย
ไอ้ก๊อตมาถ่ายตอนที่เหนื่อยเลย หมดอารมณ์ก๊อตขอร้อง
ทำอะไรทำอะไร
ปักเมื่อกี้เติ้ลเดินมาถ่ายปะ ถ่าย
ถ่ายไปหลายรอบแล้ว
เติ้ลไม่ได้กด เหรอ
อัพเตอร์ไม่ได้กดค่ะ โน
ก๊อตเอางี้ค่ะเหนื่อยมากเลยค่ะการทำงานวันนี้ค่ะ
มีเขาอยู่ข้างๆคงไม่เหนื่อยใช่ไหมล่ะ
ก็ ไอ้ฟังฟ้า
ก๊อต เหนื่อยป่ะเมื่อกี้มิ้นบอกว่าปักมึงจะใช้แรงงานแฟนกูมากไปแล้วนะ มิ้นห่วงแฟนน่ะ
น้องค่ะว่าไปแล้วหมดแล้วเดี๋ยวไปต่อที่บ้าน
ไปแล้วเหรอ
บอกเลิกยัง เขาขอยืมจอบหน่อย
มานี่มานี่เร็ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ขุดไปตอนเล่นขุดไป
มันเล็กอ่ะ
โอ้ยสีชมพูแล้วไงเธอสีอะไรอ่ะ
ขุดไปตอนเล่นขุดไปเลย ไอ้มันแข่งกันเลยเว้ย มาลองมาลองมันแข่งกันปกติโอ้ยหลายเท่าไอ้ก้อนเดินยากเลยกูช็อต
อันมึงมีแรงแค่นั้นเหรออัน
เฮ้ย
เออนั่งเข้ามึงพูดให้ตรงดิ
ก๊อต
ไปจัดการก้อนเนี่ย
<laughs>
ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่ง ที่อยาก
ป๊อปป๊อป ป๊อป เต่าให้มายืมเสียม พอมาเสียมมาดิ
แข่งมากเลย
อะไรมึง
ให้เติ้ลเอ้ย ให้เต่าไอ้โน้ตเอาเสียมมา โน้ตเสียมมา
ไม่ออกเลย
โน้ตเสียมไม่เอา ดูดู
โอ้ที่กูขุดไม่ให้กูเลี้ยของ
ถ่าย เร็วๆเขายังไม่ได้เข้า
ไออาร์
โอ้ยไม่ต้อง happy birthday เถอะ เอาของวางปะ เปิดร้องไห้แน่เลยทำให้อ่ะ โต ปักมองกล้องหน่อยปัก
เพิ่มสาลิตมาไม่ใช่หรอ
ใช่
กินป่ะ
กินพี่ป๊อป ไม่เอา โอ้ยใครผู้ไม่ได้รับเชิญ
มาจิ้ม
วิดีโอ ถ่ายวิดีโอถ่ายอ้าวแม่จะคุณต่อ และให้กำลังใจเหลือเกินหัวใจเธอสีอะไรอ่ะ สีชมพูสีเขียว อะไรประมาณนี้ โอ้ยสีชมพู หัวใจเธอสีอะไรอ่ะ
เชื่อคนมีให้ เฮียตัว มาตัว เอาชื่อน้อยเต็มที่
โอ้ยตัว แม่ใคร
เฮีย
ทำของมันเองเนี่ย
แปลแกน่ะ
ไม่ให้
เฮ้ยหน้าดู จะถ่ายแล้วนะ
ทำไมอ่ะผิดเหรอ